และสำหรับประวัติเอ สุพัตรา ไพโรจน์ ลิเบโร่ของทีมชาติไทย จอมขุดจิ๋วแต่แจ๋ว ที่เคยสร้างช็อตฮือฮามาหลายต่อหลายครั้ง และเคยรับใช้ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา สาวไทยตีตั๋วเข้า แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ และในเกมที่เจอกับทีมอิตาลี เอ สุพัตรา เจอลูกตบของเปาลา อิกัวนู ดาวตบทีมชาติอิตาลีคนดัง ใส่เข้าหน้าอย่างจัง แต่เป็นช็อตสุดฮือฮา เพราะเธอสามารถรับลูกตบนี้ได้ แม้ว่าจะต้องออกจากสนามไปพักทันที แต่เจ้าตัวก็บอกว่าเห็นตั้งแต่อีกัวนูง้างมือแล้ว แต่มันเร็วจนหลบไม่ทัน และรีวิวลูกตบของอีกัวนูว่ามันแรงมาก โดนเต็มหน้า แสบและปวดไปถึงท้ายทอย และทางด้านประวัติของเอ สุพัตรา เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ตำแหน่งตัวรับอิสระ ภูมิลำเนา จังหวัดกำแพงเพชร